ที่ทำให้แบบทั้งสองคนเริ่มสนใจในงานเพลงหรือว่าการทำเพลงค่ะ
เพนนะคะ จริงๆตอนที่ cover ตอนแรกเนี่ยเริ่มมาจากความชอบส่วนตัวล้วนๆเลยค่ะ แล้วก็คลิปแรกๆก็ยังร้องไม่ค่อยดี แล้วก็เล่นกีตาร์แบบมั่วๆอยู่เลยค่ะ แต่ว่าค่ายเล็งเห็นถึงความสามารถค่ะ ก็เลยได้มาอยู่ในค่าย Kiddo Records นี้ค่ะ
ของแพรนะคะก็แพรก็ชื่นชอบการร้องเพลงอยู่แล้วค่ะแล้วก็ชอบดูแบบ cover เพลงแล้วก็เลยได้แบบ inspire อยากจะทำ cover เป็นของตัวเองค่ะ
จนตอนนี้เราเองเนี่ยก็มาเป็นศิลปินของ Kiddo Records แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างที่แบบตอนนี้ก็ไม่ได้แค่ cover เพลงแล้วแต่ว่ามีผลงานเพลงเป็นของตัวเองแล้วแล้วคนก็ชอบเราเยอะขึ้นรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะแล้วก็แบบเหนือความคาดหมายด้วยว่าจริงๆมีความฝันก็อยากจะมีเพลงอยากจะเป็นศิลปินแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้มาถึงจุดนี้เร็วขนาดนี้ค่ะ
สำหรับเพนนะคะ จริงๆเหนือความคาดหมายมากๆเหมือนกัน เพราะว่าที่เริ่มทำตอนแรกอย่างที่บอกว่ามาจาก passion ล้วนๆเลย ไม่เคยคิดว่าจะได้เป็นศิลปิน แต่พอได้มาเป็นจริงๆก็เกินฝันมากค่ะ แต่ก็พอได้มาเป็นแล้วก็เลยอยากจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ได้ข่าวว่าตัวจริงเนี่ยเราเป็นคนพูดน้อยเราเป็นอย่างนั้นจริงไหม
ก็ <laughs> จริงค่ะสำหรับแบบเวลาเพิ่งเจอหรือว่าคนที่แพงไม่สนิทแพรก็จะเป็นคนพูดน้อยเพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็เป็นคนที่เปิดบทสนทนาไม่เก่งค่ะแต่ว่าถ้าสนิทแล้วก็จะพูดเยอะใช่ไหม ใช่ไหม
ถือว่าพูดเยอะกว่าแต่ก่อนเยอะมากแล้วค่ะ ตอนเนี้ย
งั้นพี่ขอ fact about praesun 5ข้อได้ไหมเพื่อให้คนแบบรู้จักน้องแพรเยอะขึ้น
ก็ข้อแรกคนจะคิดว่าแพรหยิ่งหรือว่าแบบไม่ชอบคุยด้วยแต่จริงๆแล้วแพรเป็นคนพูดน้อยแล้วก็เหมือนพูดไม่เก่งด้วยค่ะข้อ2 praesun นะคะคำว่าซันมาจากนามสกุลแพรเป็นคำถามที่ทุกคนถามมาเยอะมากๆเลยค่ะข้อนี้ข้อ3แพรเรียนอยู่นวัตกรรมมศวเอกมัลติมีเดียค่ะข้อ4แพรชอบกินอะไรที่เป็นเส้นมากๆเลยค่ะแบบก๋วยเตี๋ยวราเมงอะไรอย่างงี้กินได้แบบทุกวันเลยค่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายช่วงนี้แพรชอบเป็ดมากๆแบบตุ๊กตาเป็ดเห็นแล้วใจเหลวเลยค่ะ
แล้วน้องเพนที่นั่งข้างๆแพรเนี่ยเขามองเขาเป็นยังไง
คิดว่าพี่แพรเป็นคนตั้งใจฟังค่ะ เป็นผู้ฟังที่ดีมาก เวลามีอะไรก็ฟังแบบตั้งใจแล้วก็ถามตอบโต้ตอบกันด้วยค่ะ เป็นเรื่องที่ดีถามได้ตอบได้ แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นคนที่ตั้งใจฟังมากๆ ไม่ค่อยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก แต่พี่แพรเป็นหนึ่งในคนที่ตั้งใจฟังค่ะ
แล้วนอกโหมดการเป็นศิลปินของเขาอะอยากจะรู้แบบตอนที่แบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งหรือว่าอยู่คุยกันปกติอะเขาเป็นคนยังไงอะ
จริงๆพี่แพรจะมีมุมที่แบบหลายๆคนไม่ค่อยเห็นก็คือเขาจะมีความงุงงิงงุงงิงอะไรของเขาแบบว่าแปลกๆนิดนึงแต่ว่าน่ารักดี
ไอ้แปลกๆเป็นคนแปลกๆ
อย่างแบบเขาจะมีอะไรของเล่นที่บ้านเยอะมากค่ะแบบอย่างชุดเป็ดชุดใหญ่ๆอะไรเงี้ยเขาก็จะเอามาที่ค่ายแล้วก็เอามานอนห่มแบบงงๆแต่ก็น่ารักดีค่ะ
พี่ขอ fact about เพน5ข้อได้ไหม
ข้อแรกแนะนำตัวดีกว่า เพนสาธิมาเตวุฒิโรจน์นะคะ ตอนนี้อายุ 18 ปีแล้วค่ะ ข้อ 2 ตอนนี้เรียนอยู่ที่นิเทศจุฬาค่ะ ปี 1 นะคะ คนชอบคิดว่าโตกว่านั้น แต่จริงๆเพิ่งเข้าปี 1 ค่ะ ข้อ 3 เป็นคนชอบฟังเสียงฝนมากค่ะ ข้อ 4 ตอนนี้ขับรถได้แล้วนะคะ มีใบขับขี่ถูกกฎหมายเรียบร้อย แล้วก็ข้อสุดท้ายชื่อศิลปินค่ะ PAI 3 ตัว N 2 ตัว T 2 ตัว หลายๆ คนถามกันมาเยอะมากว่ามาจากอะไร จริงๆ แล้วมาจากจะตั้งชื่อ IG ค่ะ ชื่อว่าเพนใช่ไหมคะ แล้วมันแบบคนใช้ซ้ำไปแล้วอ่ะ ก็เลยเบิ้ลตัวอักษรไปเรื่อยๆ แล้วก็เอามาใช้เป็นชื่อศิลปิน แล้วก็ชื่อช่อง YouTube ด้วยค่ะ
งั้นถามในมุมคนข้างๆมาดีกว่าพี่ praesun มองเพนเป็นยังไง
ก็เพนเป็นคนที่ character ชัดมากเลยค่ะ แล้วก็ก่อนหน้าที่จะเข้ามาในค่ายก็เห็นเพน cover เพลงใน YouTube แบบเยอะมาก แล้วก็แบบยอดวิวเยอะมากๆ แล้วก็เสียงเป็นเอกลักษณ์มากๆค่ะ ก็ไม่คิดว่าตอนที่เข้ามาแล้วรู้ว่าแบบมีเพนอยู่ในค่ายก็ตื่นเต้นแบบเอ้ยแบบเฮ้ยคนนี้เห็นมาเยอะแล้ว
เออ
<laughs> พอได้มีโอกาสไปเที่ยวด้วยกันคือเพนเป็นคนชอบเที่ยวมากแบบชอบชวนเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะแล้วสนุก
ขี้เหงาขี้เหงา
แล้วเราก็ไป
ใช่สนุกก็มีไปบ้างค่ะแต่ช่วงนี้ก็เปิดเทอม
ยากหาคิวยากค่ะหาคิวยากคิวทอง